สวัสดีครับ FC อายุครับผม วันนี้ผมมีรถยนต์ราคาประหยัดนะครับ ถูกๆ อึดถึกทนมาให้พี่ๆ FC ได้ใช้บริการกันนะครับ รถยนต์ราคาถูกถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ2นะครับผม และยังได้เป็นโฉม ที่ล้ำสมัยนะครับโฉมยันคนในปัจจุบันยังมีคนนิยมใช้เป็นจำนวนมากนะครับผม กับคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis 1.6J นะครับผม ปี 2010 นะครับผม ผมบอกเลยนะครับ บอกเลยตรงๆนะครับ คันนี้ขายแค่ 79,900 บาท 79,900 บาท เนื่องจากคันนี้เป็นรถอดีตเคยรับใช้ประชาชนหรือปลดป้ายนั่นเองนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ดิสเบรก4ล้อ ปัจจุบันใช้น้ำมันล้วนแล้วนะครับ รถโอเคเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม สามารถเอาไปขับขี่ทางไกลนะครับ กันแดดกันฝนนะครับผม พาลูกพาหลานเที่ยวปีใหม่ได้สบายๆเลยนะครับ สีสันโดยรวมสวยงามทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานบ้างทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสไม่คิดมากนะครับผม ไม่คาดหวังเยอะ คุณได้รถยนต์สภาพดีๆ ไปใช้งานกันแน่นอน ดีกว่าการขับขี่มอเตอร์ไซค์แน่นอน ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองแน่นอนนะครับผม นี่นะฮะ โดยรวมสวยงามเลยนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ และได้เป็นโฉม Minor Change ของออติสหน้าแบนด้วยนะครับผม ภายในสวยใสสะอาดดีนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับผม แอร์เย็นฉ่ำนะครับ จอมีแบบ 2 ดินมาให้ด้วย ให้ลูกให้หลานดูการ์ตูนได้ ดู YouTube ได้นะครับ แล้วก็ฟังเพลงลิงก์บลูทูธได้สบายๆเลยนะครับผม นี่นะฮะ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ ถึงจะเป็นอดีตรับใช้ประชาชนปัจจุบันกลับเนื้อกลับตัวกลับใจมาเป็นรถบ้านรักเดียวใจเดียวไว้บริการพี่ๆน้องๆนะครับ ญาติพี่น้องในบ้านใช้งานโอเคเลยนะครับ ไม่คาดหวังเยอะดีกว่านั่งมอเตอร์ไซค์ดีกว่าเดินดีกว่า นั่งรถสาธารณะแน่นอนนะครับผมนี่นะฮะขับขี่เที่ยวกันนะครับ ไปกันได้ 5-6 คนเลยนะครับผมเที่ยวปีใหม่สบายๆบอดี้คัดมาให้แบบพิเศษเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานนะครับผมบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำหรือสวนทะเบียนแต่อย่างใดนะครับผมปัจจุบันใช้ น้ำมันล้วนนะครับผมนี่นะฮะไม่มีถังแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม สวยงามนะครับผมไม่ต้องถามผมว่าเคยแก๊สหรือเปล่านะครับอดีตรับใช้ประชาชนมันเคยอยู่แล้วแต่ปัจจุบันยกเลิกไปหมดแล้วนะครับเอกสารมีครบทุกอย่างสามารถโอนขนส่งได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ภาษียาวยัน67เนี่ยนะฮะนี่นะฮะให้ดูกันรีวิวแบบนี้เลยครับเป็นออปชั่นเป็น ระบบไฟฟ้าทั้งคันด้วยนะครับปรับข้างไฟฟ้าด้วยนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม เครื่องสตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม นี่นะฮะ สวยงามนะครับรูปโฉมนะครับได้ปี 2010 นะครับถ้าไปซื้อแบบรถบ้านเพียวๆแท้ๆแสนไปปลายแน่นอนแสนกลางๆถึงแสนปลายๆแน่นอนแต่คันนี้แค่หลักหมื่นนะครับ นี่นะฮะไฟหน้าใหม่ด้วยนะครับทั้งสองข้างสวยใสไร้สิวแน่นอนนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับเครื่องก็เดินนิ่งเรียบดีนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับนี่นะฮะ ขับขี่ได้ไกลเลยนะครับผมกรุงเทพเชียงใหม่เที่ยวปีใหม่สบายๆเลยนะฮะ นี่นะฮะอึดถึกทนต้องยกให้เขาอยู่แล้วนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของภายในนะครับ ภายในกว้างขวางนั่งสบายดีแน่นอนนะครับสำหรับสไตล์ออติสอึดถึกทนอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกนะครับ ขี่ทางไกลไม่ต้องกลัวกินข้าวลิงไม่ต้องดับไม่ดับกลางทางแน่นอนนะครับ พาลูกพาหลานพาคนเฒ่าคนแก่เที่ยวปีใหม่ สบายๆเลยนะฮะ ใครที่หารถยนต์ใช้งานนะครับ แทนการขับขี่มอเตอร์ไซค์ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับอึดถึกทนนะครับ ผมขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ ภายในได้เบาะหนังด้วย แล้วก็ได้ระบบไฟฟ้าทั้งคันดิสเบรก4ล้อ ยางดอกยางหนาใช้งานได้อีกหลายปีนะครับผมนี่นะฮะไม่ซีเรียสไม่คาดหวังเยอะได้รถดีๆ ไปใช้งานแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Corolla Toyota Corolla Altis ปี 2010 นะครับโฉมหน้าแบนเรียบร้อยนะครับผมในราคาแค่ 79,900 บาท 79,900 บาทนะครับฟิล์มนี่ติดใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมเจ้าของเก่าติดมาใหม่ทั้งคันถือได้ว่า ไม่เห็นคราบรถอดีตเคยรับใช้ประชาชนเลยนะครับ เป็นแบบไม่บอกก็รู้ว่าไม่บอกก็เป็นรถบ้านได้นะครับ คนก็เชื่อนะครับ ถ้าบอกว่าเป็นรถบ้านแท้ๆก็มีคนเชื่อนะครับนี่นะฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับ ผมช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ไม่ต้องนั่งมอเตอร์ไซค์ตากแดดตากฝนอีกต่อไปนะครับ มาใช้แบบนี้สบายๆอะไรหาง่ายไม่จุกจิกนะครับ ผมใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลเราส่งฟรีนะครับต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับเห็นคลิปแล้วยกหูได้ยกหูนะครับรีบจับรีบจองแน่นอนนะครับ ผมใช้งานได้ดีเนี่ยช่วงล่างไม่ดังเลยนะครับขับขี่นิ่มเงียบแน่นอนแอร์เย็นฉ่ำนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับการเสียเงินนะครับ ผมแค่ 79,900 บาทนะครับถึงจะเป็นอดีตรับใช้ประชาชนแต่ปัจจุบันนะครับอยู่ในคราบรถบ้านสวยงามนะครับ ผมเอาไปไม่อายข้างบ้านแน่นอนนะครับ เงินราคานี้นะครับ ผมซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองยังไม่ได้เลยนะครับ ผมนี่นะฮะจัดมาให้แล้ว FC นะครับอยากได้จัดมายกหูได้ยกหูมัดจำได้มัดจำนะครับ พร้อมส่งตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผมเนี่ยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ